มื้อนี้เฮามีกล้วยสุกงอมอยู่หนึ่งหวีจ้า
ต้อง
ฟ้าวเอามาแปรรูปก่อนที่สิบ่ได้กินจ้า มื้อนี้ชนัดดาพาทำขอนำเสนอเมนู
ขนม
กล้วยหน้ากะทิจ้าเมนูนี่เพิ่งเคยเฮ็ดเทื่อแรกเลยจ้า
เม
ไปเบิ่งกันจ้าว่าจะออกมาในรูปหน้าตาแบบใด
ก่อนอื่น
เฮาจะต้องมาปลอกเปลือกกล้วยก่อนเด้อจ้า ใส่กล้วยประมาณ 15 ลูกจ้า หลังจากนั้นเฮาจะต้องมาบดกล้วยให้มันละเอียดจ้า บดไปบดมาก็รู้สึกว่าเมื่อยมือจ้า ขออนุญาตเปลี่ยนอุปกรณ์ในการบดจ้า แล้วเครื่องปั่นครอบจักรวาลของเฮาก็มาช่วยชีวิตจ้า ฉันจะบดให้เมื่อยมือทำไมล่ะจอร์จ ในเมื่อฉันมีเครื่องปั่นครอบจักรวาลอยู่ โอ้ พระเจ้าจอร์จมันยอดมากชนัดดา เครื่องปั่นครอบจักรวาลของเธอใช้ปั่นได้หมดทุกอย่างเลยกับซาลามาตะไซบัดทีนี้
จอร์จ
อ่ะ เฮามาปิดเครื่องปั่นของเฮาได้เลยจ้า ประกอบร่างเข้าไปแล้วก็เตรียมปั่นได้เลยค่ะ จวดจวดจวดแป๊บเดียวเสร็จ
จวด
จาดฟาดบึ้มแป๊บเดียวเสร็จจ้า โอ้โห พระเจ้ายอดมันจอร์จ เครื่องปั่นมันมีสี่ใบมีดจ้า ก็เลยเฮ็ดให้ละเอียดเร็วจ้า ละเอียดแบบเนียนกริบเลยค่ะ หลังจากนั้นเฮาเอาเกลือใส่ลงไป 1 ช้อนชาจ้า เฮาก็จะมาเตรียมแป้งกันจ้า อันนี้เบิ่งสูตรมาจากช่องแดงเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า เขาบอกว่าใส่แป้งมัน 100 กรัมว่าซั่น เกินมาจักหน่อยบ่เป็นหยังดอก ข้าวเจ้า 50 กรัมว่าซั่น แล้วก็แป้งข้าวโพดอีก 50 กรัมว่าซั่นจ้า หลังจากนั้นเฮาก็จะมาผสมวัตถุดิบลงในกล้วยของเฮาเลยเด้อจ้า ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปประมาณ 3 ช้อนโต๊ะจ้า ของเขาจะใส่น้ำตาลหลายกว่านี้เนาะ แต่ว่าชนัดดาย้านมันหวานโพดจ้า เพราะว่ากล้วยมันก็หวานอยู่แล้ว เฮาเอาส่ำนี้ก็พอ เอาแบบคนรักสุขภาพจักหน่อย สูตรหวานน้อยว่าซั่น รักสุขภาพกี่โมง เอามา มา มาเฮ็ดต่อจ้า ก็จะใช้เครื่องทุ่นแรงในการผสมแป้งนะคะ ผสมแป้งอันนี้แรงดีบ่มีตก สามารถปรับระดับได้ บ่ว่าจะค่อยหรือว่าจะแฮง คันบ่เชื่อ มา ข่อยสิพาไปเบิ่ง โถกล้วยเนี่ยใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปแล้วเด้อจ้า ก็จะมาผสมให้มันเข้ากันเลยเด้อจ้า และแป้งมัน แป้งข้าวโพด แป้งข้าวเจ้าที่เฮาตวงไว้ เฮาจะค่อยๆทยอยลงใส่เด้อจ้า ได้บอกใส่แป้งลงไปแล้วใส่เครื่องปั่นเลย เฮามาคนๆๆแบบนี้ก่อนเด้อจ้า ค่อยปั่นจ้า แป้งมันสิฟุ้งกระจายเด้ ปั่นใส่โถเครื่องปั่นมันบ่รอดจ้า มันเพราะว่ามันมีอันตอนอนี่
ก็ย้อนความมักง่ายเนาะ
มา เฮาเอาลงมาปั่นใส่หม้อดีๆเลยจ้า แบบนี้มันก็ไคแน่ขึ้นแล้วนะคะทุกคน ระหว่างที่เทแป้งลงไปนำ เฮาก็ใส่กะทิไปพร้อม
ใส่กะทิ
ลงไปประมาณ 100 ml ก็จะผสมทุกอย่างให้มันเป็นเนื้อเนียนๆเลยเด้อจ้า
แล้ว
เสร็จแล้วเฮาก็จะมาเทใส่ถุงบีบจ้า จะมาเทใส่ภาชนะอยู่สองแบบจ้า แบบแรกก็จะเป็นถ้วยจ้า ทาน้ำมันรองพื้นก่อนเลยเด้อจ้า แบบที่สองก็จะเป็นแบบถาดจ้า ทาน้ำมันลงไปคือกันจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะมาบีบใส่ถ้วยเลยเด้อจ้า ขั้นตอนที่ม่วนที่สุดก็คือขั้นตอนที่เทใส่ถ้วยนี่แหละจ้า แล้วเฮาก็จะเอาไปใส่ซึ่งนึ่งจ้า ใช้เวลาในการนึ่งประมาณ 12 นาทีจ้า ถาดใหญ่ๆเฮาก็จะเอาไว้ตรงกลางเด้อจ้า ใช้ไฟกลางในการนึ่งจ้า ปิดฝาหม้อไว้รอ 12 นาทีจ้า ระหว่างรออยู่นี่เฮาก็มาเตรียมน้ำราดได้เลยจ้า ใส่แป้งข้าวเจ้าอยู่ 50 กรัมค่ะ บ่พอหน่อยนึงบ่เป็นหยังจ้า ต่อไปก็จะเป็นการตวงน้ำตาลเด้อจ้า ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป 60 กรัมจ้า
เกินมาหน่อยนึงก็บ่เป็นหยังดอกจ้า
ส่วนกะทิใส่ลงไป 400 ml จ้า คุเลคุเลให้ส่วนผสมทุกอย่างมันละลายเข้ากันเลยเด้อจ้า ลืมใส่เกลือจ้า ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชาจ้า เป็นการเฮ็ดขนมที่ทุลักทุเลมากเลย ผสมที่เฮาผสมทั้งหมดเฮาจะเอามาเคี่ยวเด้อจ้า ช่วงแรกเฮาจะใส่ไฟกลางในการเคี่ยวเด้อจ้า พอน้ำกะทิเฮาเริ่มหนืด เฮาก็เริ่มเบาไฟลงจ้า เบาไฟเป็นไฟอ่อนสุดเลยเด้อจ้า ความหนืดที่ต้องการก็จะประมาณนี้จ้า เนียนๆหนืดๆเลยจ้า แล้วก็พักไว้ให้มันเซาฮ้อนเลยเด้อจ้า มันเซาฮ้อนแล้วเฮาก็เอามาใส่ถุงบีบ ถ้าผู้ใดบ่มีถุงบีบก็สามารถเทหาดลงไปได้เลยเด้อจ้า ระหว่างนี้กล้วยเฮาก็จะสุกพอดีจ้า ลองไปเปิดเบิ่งจ้า แล้วก็เอาส้อมจิ้มเบิ่ง ถ้าหากว่าข้างล่างบ่มีน้ำก็แสดงว่าสุกแล้วจ้า หลังจากนั้นน้ำกะทิที่เฮาใส่ถุงบีบไว้ เฮาก็จะเอามาบีบใส่หน้าขนมเลยเด้อจ้า ถาดนี้สามารถตักกินได้เลยจ้า ในส่วนถ้วยเฮาก็จะแงะออกมาจ้า มันคือเหนียวๆติดๆจังซี่ค่ะพี่น้อง มันสิแงะออกมาได้บ่
แงะออกมาได้ค่ะทุกคน
แต่มันคือเป็นทรงแบบจังซี่พี่น้องทรงมันบ่ค่อยสวยงามปานใด
รูป ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ซ่างมันเถาะ ว่าแต่มันกินได้
แล้วเฮาก็จะเอากะทิมาบีบใส่หน้าจ้า แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ถึงหน้าจะไม่สวยแต่อร่อยนะ ในส่วนของกล้วยหวานๆอมเปรี้ยวกำลังพอดีค่ะ ในส่วนของหน้าหอมมันเค็มนิด กินไปพร้อมกัน รสชาติตัดกันกำลังพอดีเลยจ้า สำหรับวันนี้ชนัดดาพาทำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชนัดดาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ หน้าตามันใช้ได้บ่จ้าทุกคน